เด็ก เยาวชนจิตอาสาพัฒนาชาติพัฒนาเด็กจากผู้มีคุณ
เด็กเยาวชนจิตอาสาร่วมพัฒนาชาติ คือคำขวัญวันเด็กที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มอบให้กับเด็กๆเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี 2562 นี้นะคะ ขอเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบอกเล่าข่าวอโศกนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 12 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2562 เป็นวันเด็กแห่งชาติค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมาพ่อครูสมณโพธิรักษ์มีดำริที่จะให้มีการจัดงานวันเด็กให้กับเด็กๆที่มาร่วมงานวันเด็กที่บ้านราชเมืองเรือ ไม่ใช่เพียงแค่เด็กๆลูกหลานของชาวอโศกเท่านั้นนะคะ แต่หมายถึงลูกหลานของพี่น้องประชาชนคนทั่วไปสามารถที่จะมาร่วมงานได้ มีอาหารฟรี มีน้ำตกให้เล่นฟรีๆนะคะ แล้วก็มีเวทีด้วยค่ะ แม่เอียดในน้ำคำเล่าสู่ฟังว่าเมื่อวานที่ผ่านมาพ่อครูมีดำริที่จะให้จัดงานวันเด็กในช่วงเวลาประมาณกระทั่งกำลังฉันภัตตาหารนะคะ หลังจากนั้นพอถึงเที่ยงวันทางบ้านราชเมืองเรือก็สนองนโยบายของพ่อครูด้วยการประชุมเตรียมงาน ว่าจะให้มีการตั้งเวที แล้วก็มีอาหารอะไรบ้างที่จะจัดเลี้ยงเด็กๆ แล้วก็จะมีของขวัญอะไรบ้างนะคะ ซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเราก็จะได้ติดตามจากข่าวอโศกจากบ้านราชเมืองเรือในวันนี้ด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปฟังคลิปเสียงที่พ่อครูพูดถึงดำริที่จะให้มีการจัดงานวันเด็กกันก่อนเลยค่ะ
ตำหมักสม มะละกอเราเยอะตำหมักสมเลี้ยงเด็กมากๆนะ นึกสนุกก็ไม่ได้เงื่อนบวรเลยเอาไป ออกตัววิ่งบอกอ้าวเชิญมาเที่ยวน้ำตกเด็กๆวันเด็กพรุ่งนี้บ้านราชยินดีต้อนรับ มาอาบน้ำมาว่าลำธารมารับอาหาร มารับอาหารมารับประทานอาหาร เราทำเลี้ยงเด็กๆก็ว่าไป เป็นไง พอได้ไหมขายไอเดียนี้
วันเสาร์ที่ 12 มกราคม 2562 ที่ราชธานีอโศกจะมีการจัดงานวันเด็กค่ะ
ครั้งแรก
เป็น
เด็กข้างนอกนะ
วันเด็ก ใช่ค่ะบริการเด็กๆลูกหลานที่มาเยี่ยมเยือนราชธานีอโศกนะคะพวกเรามีอาหารหลากหลายแล้วก็มีสายน้ำที่เย็นฉ่ำ
ข้างนอก ครับมีเวทีเล็กๆนะครับ
อ้าวช่วยเล่าด้วย
มีการแสดงเล็กๆมีดนตรีเล็กๆแล้วก็มีเกมเล็กๆเหมาะสำหรับเด็ก
ปกติเราก็ จัดกิจกรรมเฉพาะเด็ก ที่อยู่ใน
ของเรา
ในชุมชน
ชุมชนเรา แต่คราวนี้เราคงต้องเปิดกว้างขึ้นค่ะต้อนรับเด็กๆลูกหลานที่อยู่ภายนอกนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เชิญ
ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะถ้ามีโอกาส
ทุกท่านนะครับ
หรือมีอะไรก็ช่วยบริจาคได้ค่ะ สิ่งของเป็นรางวัลค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่น้ำท่วมนะ
<laughs> ไม่เป็นรางวัลสำหรับเด็กค่ะ เพราะดิฉันก็ชอบนะรางวัลตอนเด็กๆอ่ะ
ครับ
<laughs> ใครให้เนี่ยดีใจมากเลยอยากได้ตุ๊กตา
แล้วก็มาร่วมสนุกกับพวกเราที่ใต้ร่มไทร
ใช่
ข้างๆกับลานสะโพ
ครับ
ดตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ลานสะโพ
เป็น
ลานสะโพ
ครั้งแรกเนาะจะเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของราชธานีอโศก่ที่ต้อนรับนะครับงานวันเด็กที่จัดให้กับเด็กทั่วไปเลยวันที่
ค่ะใช
12 มกราคม 2562 ครั้งแรกของราชธานีอโศก
กี่โมงคะ
ค่ะ
งานวันเด็ก
กี่โมงกี่โมง
เริ่มตั้งแต่
ตั้งแต่สักประมาณ
9 โมงกว่าๆ
9 โมงกว่าๆเราจะได้พบ
ครับจนกว่าแรงเราจะหมด
หรือว่าเด็กๆจะหมด
น่าจะหมดแรงไปอยู่ไหม <laughs> ค่ะ
ใช่ ครับผม
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีนะค
ครับเจริญธรรมครับ
ค่ะ
ะ
ข่าวต่อไปเราจะมาติดตามข่าวที่คุณลุงอำนาจหมายยอดกลางจากศูนย์กสิกรรมไร้สารพิษวังน้ำเขียวได้เป็นผู้ประสานงานให้เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านทั้ง4ภาคได้เข้าพบท่านนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
พระสยามเทวาธิราชเจ้านะครับได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้กับพวกเราทุกคนปราชญ์ชาวบ้านที่มาวันนี้และไม่ได้มา
ข่าวปราชญ์ชาวบ้านพบนายก
ทั่วประเทศตลอดจนเกษตรกรทุกกลุ่มทุกหมู่ทุกกิจกรรม
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 8 มกราคมปีพุทธศักราช
ขอให้มีความสุขความเจริญมีอาชีพมีรายได้ที่ดีขึ้นต่อไป รัฐบาลก็ส อย่างเต็มที่นะครับขอให้
2561 ที่ทำเนียบรัฐบาล
สิ่งที่ทำวันนี้ถือว่าเป็น
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
กุศล
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี โดยก่อนการประชุมที่ห้องรับรองหนึ่ง มีรัฐมนตรี 4 กระทรวงร่วมต้อนรับ นำโดยท่านสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านกฤษดาบุญราช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านวิวัฒน์ศัลยกำธร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายแพทย์ธีรเกียรติ เจริญเศรษฐศิลป์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้นำคณะกรรมการปราชญ์ชาวบ้านที่นำโดยพ่อคำเดืองภาษี ปราชญ์ชาวบ้านจากจังหวัดบุรีรัมย์ ในฐานะประธานกรรมการปราชญ์ชาวบ้าน เข้าพบนายกรัฐมนตรี หลังมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อบูรณาการการขับเคลื่อนเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน ตามคำสั่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลตั้งคณะกรรมการชุดดังกล่าวอย่างเป็นทางการ และร่วมขับเคลื่อนพรบเกษตรกรรมยั่งยืน
สวัสดีนะสวัสดีครับชาวบ้านด้วยเนี่ย นะ สวัสดีทุกคนก็ขอบคุณนะขอบคุณปราชญ์ชาวบ้านที่มาในวันนี้นะขอบคุณท่านรัฐมนตรีทุกคนเราจำเป็นต้องเดินหน้าประเทศไปด้วยกันที่เรียกว่าอะไรประชารัฐใช่ไหมแล้วผมให้ความสำคัญกับเรื่องปราชญ์ชาวบ้านมาโดยตลอดนะเพราะว่าท่านเป็นคนที่เรียนรู้จากประสบการณ์ด้วยตัวเองใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ฝ่าฟันมาโดยตลอดอะผมรู้ว่าไม่ได้ง่ายนะเรากว่าจะเป็นวันนี้ได้แต่วันนี้เราก็ต้องไปด้วยกันแล้วล่ะเราใช้ประสบการณ์ดั้งเดิมอย่างเดียวบางทีมันไม่พอแล้วมันต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาใส่ด้วยใช่ไหม ความทันสมัยต่างมันเข้ามาพวกนี้คือมันจะช่วยทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นไงใช่ไหมเราใช้เวลาเป็นสิบปีกว่าจะพัฒนามาถึงตอนนี้ได้วันนี้มันต้องเอาอันนี้มาแล้วก็บวกด้วยอะไรล่ะด้วยยุคใหม่ใส่เข้าไปเทคโนโลยีสภาพฟ้าอากาศอุตุนิยมซึ่งเราก็มีอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าวันนี้มันเร็วขึ้น
ครับ
นะแต่ทำยังไงคนทุกคนจะเข้าถึงในปัญหาของเรานะ
ตั้งแต่ช่วงเช้า ตัวแทนคณะกรรมการปราชญ์ชาวบ้าน ได้นำกระเช้าของฝากที่เป็นผลิตภัณฑ์อินทรีย์ มามอบให้กับท่านนายก เนื่องในโอกาสช่วงวันปีใหม่หลายกระเช้าเลยทีเดียวค่ะ เช่นข้าวอินทรีย์จากจังหวัดยโสธร สลัดจากอำเภอวังน้ำเขียว พืชผักอินทรีย์จากละโวธานี กะหล่ำปลีกะหล่ำดอกจากบ้านราชเมืองเรือจังหวัดอุบล ซึ่งของฝากทุกอย่างล้วนปลอดภัยไร้สารพิษ 100% ค่ะ พิเศษยังมีหนังสือเปิดหูเปิดตาเรื่องอาหารของคุณลุงไม้ร่ม และหนังสือคนจนที่มีแบบที่เป็นงานเขียนของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ซึ่งคุณลุงอำนาจได้มอบให้ถึงมือท่านนายกด้วยค่ะ
ผมก็มอบอันนี้ให้ก่อนครับท่าน
อะไรจ๊ะ เอาปีใหม่เหรอ
ทบทวนท่านแต่เมื่อสมัยท่านเป็นนายกใหม่ๆ
เหรอ ไอ้หน้าดูดีกว่าวันนี้นะ
เดี๋ยวดี
อันนี้สวัสดีปีใหม่ขยันอดทนเป็นคนรับใช้ไม่มีอคติ ก็ คนจนที่มีแบบ จะไปอ่าน
จากนั้นท่านนายกได้มอบของที่ระลึกให้กับปราชญ์ชาวบ้านและผู้ติดตามทุกคนที่เข้าพบท่านในวันนี้ด้วยค่ะ
ใจนะ ทำอะไรถนัดเรื่องอะไร
เรื่องข้าว
ข้าวอินทรีย์ ยาโสธรเนี่ยมีชื่อเสียงอยู่แล้วข้าวอินทรีย์ แล้วข้าว GAP ใครอ่ะ มันต้องไปทีละ step นะบางอันมันอินทรีย์ได้ไงบางพื้นที่มันต้อง GAP เกษตรปลอดภัยนี่เธอเป็นใครจ๊ะเนี่ย
หนูมาจากสันติอโศกค่ะ
อ๋อสันติอโศกนะ
พ่อครูโพธิรักษ์ฝากเรียนถามท่านว่าท่านสบายดีหรือเปล่าคะ
สบายดีนะท่านโพธิรัตน์สบายดีเปล่าสบายดีสุขภาพแข็งแรงนะ
และคุณลุงแซมดินจากสันติ
แซมดิน
ฝากเรียนท่านว่าขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงและ
จ้า
ขอให้ท่านเป็นนายกไปอีก2 ถึง 3 สมัย2 บวก 3ก็รวมเป็น5
สาธุ เอาละเอาละ
โดยสรุปแล้วเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านจะร่วมกันบูรณาการการขับเคลื่อนเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนต่อไป โดยท่านนายกได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นฝ่ายสนับสนุนการทำงานของปราชญ์ชาวบ้านเพื่อช่วยกันแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนให้ได้มากที่สุด และเพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายประชารัฐของรัฐบาลตามศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยค่ะ บอกเล่าข่าวโดยทีมงานบุญนิยมทีวี ทีวีเพื่อมนุษยชาติทุกบรรยากาศคือการรายงานความจริงค่ะ
ทั้งหมดนี่คือการลดเขาเรียกอะไรปฏิรูประบบราชการใช่ไหมหลายคนบอกปฏิรูปอะไรยุบไอ้นั่นสร้างไอ้นี่ เปิดไอ้นั่นเปิดไอ้นี่มันไปไม่ได้หรอกแบบนั้น มันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปทีละขั้นทีละขั้นทีละ step ไปนะ
สำหรับหนังสือคนจนที่มีแบบที่คุณลุงอำนาจหมายยอดกลางได้มอบให้กับท่านนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าก็จะต้องหาเวลาอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะสำหรับข่าวต่อไปเราก็จะมาติดตามข่าวจากบวรศรีมาอโศกจังหวัดนครราชสีมากับข่าวการประชุมชุมชนของบวรศรีมาอโศกและข่าวกิจกรรมเข้าวัดฟังธรรมวันเสาร์ค่ะ
ข่าวจากบวรสีมาอโศกมี2ข่าว ข่าวแรกกิจกรรมเข้าวัดฟังธรรมวันเสาร์ที่ 5 มกราคม 2562 มีผู้ฟังธรรม 128 คน 8:30 น.ทำบุญใส่บาตร
เสียชีพอย่าเสียศีลห้าเรามาเป็นนักเรียนพุทธธรรม วันอาทิตย์มีกิจกรรมมาวัดประจำสำนึกดีเพื่อนเรามาวัดประจำสำนึกดีเพื่อนเรา
สำนึกดีครับเพื่อนๆสำนึกดีค่ะเพื่อนๆ
มาเถิดพวกเราเยาวชนคนดีของชาติ ทำบุญตักบาตรศาสนารักษาศีลธรรม เข้าวัดอบรมเพียรบ่ม
9 นาฬิกาสมณะ6รูปแสดงธรรมก่อนฉัน ผู้มาร่วมกิจกรรมเข้าวัดฟังธรรมวันเสาร์ ฟังธรรมเพิ่มสติ เพิ่มปัญญา เอาชีวิตจิตวิญญาณมาชุบธรรมะ คนเจริญในธรรม จะเข้าวัดฟังธรรมบ่อยๆ แม้ฟังธรรมเรื่องเดิม ฟังธรรมซ้ำซาก ก็ไม่เบื่อการฟังธรรม
เพราะธรรมะเนี่ยเป็นความสุข ของปวงชน เป็นเรื่องที่ทำเพื่อประชาชนทุกคน การเมืองก็เป็นเรื่องของ ความสุขของประชาชนเป็นเรื่องของคนทุกคนมันเป็นเรื่องเดียวกันไม่ใช่แยกจากกันเลย แต่คนที่มีธรรมะคนที่บรรลุธรรมอาจจะรู้ว่าตัวเองควรจะอยู่จุดไหนของ การเมือง
โดยเฉพาะยิ่งพาลูกพาหลานมาอยู่วัดเนี่ย มาฟังพระสัทธรรมดีกว่าพาไปกินเหล้าเมายา เนี่ยคนที่ไม่เข้าใจศีลธรรม ประมาณในชีวิตก็จะไปกินเหล้าเมายาเที่ยวกันเนี่ย สงกรานต์นี่ปีใหม่นี่ตายไปกี่คนนะ400 กว่าคนใช่ไหมโอ้โห มันน่าเศร้าใจนะบาดเจ็บไปตั้ง 3,000 กว่าคน เนี่ย เราว่าโอ้ชีวิตมันทำไมถึงน่า มันน่าเศร้าใจนะแต่ปีเนี่ย ปีใหม่สงกรานต์ตายเป็นร้อยคนนะสงคราม เกิดสงครามมันคนยังไม่ตายเท่านี้เลยนะโอ้ตายเป็นร้อยคนบาดเจ็บเป็นพันๆคน
ก็คิดว่าจะถูกคิดว่าจะได้เหมือนกันยังมาทางศาสนาเนี่ย ทำตามประเพณีอย่างเก่าๆนะคิดว่าจะได้บุญกันทำไปที่หมดเป็นล้านหลายล้านมันก็มิจฉาทิฏฐิมันก็ไม่ถูกมันก็ไม่ใช่นะ ใช่ไหม เพราะศีลธรรมลดละความเมตตาให้อภัยมันจะเว้นห้ามใจตัวเองถือศีลในการห้ามใจตัวเองนะ ถือศีลแม้แต่ศีลห้าเราต้องตัดใจต้องฝืนใจมันจึงถึงถือศีลห้าได้นะ ถ้า ไม่กล้าตัดใจตัวเองนะโยมเอ้ยยังไงก็ไม่ได้หรอก รู้ได้แค่ภาษานั่นแหละ
ไปฟังพ่อครูงานนี้นะ งานเพื่อฟ้าดินเนี่ย พ่อครูเทศ ตอนเช้าอ่ะส่วนมากนะ คนเราสูญเสีย ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีอะไรบ้างหนึ่ง เวลา สองแรงงาน สามทุนรอน เสียเหล่านี้แหละนะ เวลาเราสูญเสียเวลาไปทำอะไรบ้างนะ สูญเสียเวลาไปกับใบมุกพวกหวยพวกเบอร์พวกสิ่งเสพติดสิ่งมอมเมาต่างๆกับลาภยศสรรเสริญโลกียสุขต่างๆนี่อัตตามานะ
บอกภิกษุทั้งหลายบัดนี้เธอกำลังนั่งประชุมอะไรกัน คุยกันเรื่องอะไรกันอยู่ พระท่านก็เล่าให้ฟังเนี่ย องค์นั้นก็บอกว่าถ้าได้ครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์ โอ้ยมีความสุขที่สุดองค์นี้ก็บอกโอ้ยเธอได้กิน อาหารได้ เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสกามสุขเนี่ยนั่นแหละสุขที่สุดนะ บางพวกก็ ว่าอะไรล่ะ นะ ความสุข การกินนี่แหละ สุขที่สุดเลยพระพุทธเจ้าท่านทราบว่าเขาคุยกันเรื่องนี้ พวกเธอพูดอะไรกัน ความสุขพวกนี้ทั้งหมด เนื่องด้วยทุกข์ในวัฏฏะทั้งนั้น อย่างที่พระท่านเทศมา ท่านก็ชี้นะ ความทุกข์พวกนี้เป็นความทุกข์ที่ เป็นเหตุให้เมาอยู่ในวัฏฏะ จมอยู่ในวัฏฏะ ไม่พ้นวัฏฏะสงสาร ความสุขพวกนี้เป็นความสุขที่ทำให้จิตวิญญาณเสื่อมต่ำเพราะความเมา ในโลกี โลกีอารมณ์อารมณ์แห่งโลกี
ข่าวที่2ประชุมชุมชนบวรสีมาโศก วันที่ 5 มกราคม 2562 ประชุมชุมชนบวรสีมาโศก สมณะสร้างไทยปณีโต เป็นประธานการประชุม ชาววัดชาวชุมชน มาร่วมประชุมพร้อมเพรียงกัน ประชุมเตรียมจัดงานตลาดอาริยะ ที่บวรสีมาโศก ที่ประชุมมีมติ ให้จัดวันที่ 3 มีนาคม 2562 จากนั้นได้สรุปการไปช่วยงาน ร้านพิสูจน์จิตอาสา ที่บวรราชธานีอโศก แต่ละคนได้บำเพ็ญคุณ เป็นจิตอาสาทำงานเสียสละ การไปช่วยงานร้านพิสูจน์จิตอาสา ได้ตั้งตนอยู่บนความลำบาก ได้ปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง ได้ลดตัวลดตน ได้ทำประโยชน์ให้กับมหาชน ได้ทำความสุขให้กับมหาชน ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลโลก ชาวบวรสีมาโศกและข่ายแห จะหมุนเวียนไปช่วยงาน ร้านพิสูจน์จิตอาสาอีก ในวันที่ 20 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2562
จบจากข่าวบวรสีมาอโศกเราก็จะมาติดตามข่าวจากบวรสันติอโศกค่ะ มีทั้งข่าวการจัดโรงบุญแจกอาหารมังสวิรัติและข่าวที่มีชาวต่างชาติมาศึกษาดูงานที่บวรสันติอโศกค่ะ
ในวันที่ 5 มกราคม 2562 ได้มีการจัดโรงบุญ เนื่องในวันพระแรกของปีใหม่ 2562 จากจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม บริเวณตลาดบุญนิยม บวรสันติอโศก เริ่มตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา ในการจัดโรงบุญครั้งนี้ ได้นำผักบุ้งสดๆ มาผัดกับดอกเกลือ พร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ โดยมีเงื่อนไขว่าต้องนำภาชนะมารับอาหารเอง ท่านผู้ชมที่ไม่ได้มาชิม ขอรับรองว่าผักบุ้งที่นำมาผัดนั้นปลูกแบบไร้สารพิษ และไม่ใช้สารเคมี เป็นความสุขของผู้ให้ที่ได้มอบอาหารดีๆ ในวันขึ้นปีใหม่ครับ และในวันที่ 9 มกราคม 2562 ได้มีองค์กรด้านสิ่งแวดล้อม จากสาธารณรัฐประชาชนจีน จำนวน 8 ท่าน มาศึกษาดูงานเรื่องของการแยกขยะ เมื่อมาถึงได้รับชมวิถีชีวิตของชาวอโศก ผ่านจอโทรทัศน์ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในห้องถกเถียงครับ จากนั้นเป็นการเดินชมฐานงานต่างๆ โดยมีคุณอาพิจิตรา จันประภาพ เป็นผู้แปลภาษา และนำชมฐานงานต่างๆ ฐานแรกที่ไปชมคือสถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจ หรือสคจ.ที่นำขยะสดจากร้านอาหารชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทย หรือชมร.มาทำเป็นปุ๋ย และการคัดแยกขยะแห้งอย่างละเอียด ในห้องเรียนร่วมบุญแยกขยะที่มีถังคัดแยกกว่า 30 ถัง และแผนกรีไซเคิลที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบ เพื่อความสะดวกในการคัดแยกขยะ จากนั้นคณะศึกษาดูงานจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้ไปชมพระวิหารพันปี ซึ่งมีการจัดแสดงศิลปะโลกุตระ ทั้งในรูปแบบของภาพวาดและงานปั้น กิจกรรมสุดท้ายเป็นการสรุปความประทับใจ และประโยชน์ที่ได้รับก่อนเดินทางกลับครับ
อย่างที่พ่อครูท่านเคยบอกไว้ว่าในอนาคตจะมีชาวต่างชาติมาศึกษาสังคมชาวอโศกมากยิ่งขึ้น ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เพราะว่าขณะที่บวรสันติอโศกนี้มีจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ที่จะมีชาวต่างชาติมาขอศึกษาดูงานที่บวรสันติอโศก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิต เรื่องของการจัดการขยะ หรือว่าเรื่องของพาณิชย์บุญนิยมค่ะ ลำดับต่อไปเราจะไปติดตามข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ข่าวกิจกรรมฟังธรรมวันอาทิตย์ ณ อาวาสสถานดอยรายปลายฟ้า โดยปกติที่อาวาสสถานดอยรายปลายฟ้า จะมีกิจกรรมฟังธรรมในวันอาทิตย์ โดยเริ่มจากสวดมนต์ไหว้พระ ฟังธรรมะก่อนฉัน ถวายภัตตาหารแด่สมณะ สมณะพิจารณาอาหาร ญาติโยมพิจารณาอาหาร และทานอาหารร่วมกัน แต่วันนี้ได้ย้ายกิจกรรมขึ้นไปบนแป๋ดอย ซึ่งเป็นชุมชนใหม่ใกล้วัด เป็นการฉลองบ้านใหม่ของคุณคำกอง ได้มีญาติพี่น้องมาร่วมฟังธรรมกันอย่างอบอุ่น แม้อากาศจะหนาวเย็น เป็นเปลี่ยนบรรยากาศได้กินลมชมวิวบนแป๋ดอย ฝากบอกพี่น้อง วันเสาร์ที่ 12 นี้ ก็เป็นการฉลองบ้านใหม่ของคุณเรนูที่แป๋ดอยเช่นกัน ขอเชิญพี่น้องได้ไปร่วมกันอีก ขอขอบคุณพี่น้องทุกคน
ข่าวสุดท้ายในวันนี้เราจะมาติดตามข่าวจากบวรราชธานีอโศกจังหวัดอุบลราชธานีค่ะกับข่าวกิจกรรมวันบวรร่วมกันเตรียมปลูกพืชผักเข้าสู่งานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ที่จะมาถึงในช่วงเดือนกุมภานี้นะคะและข่าวที่ท่านสมณะฟ้าไทยได้ไปเยี่ยมพี่น้องเครือแหที่บ้านหนองเม็กจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ข่าววันบวร วันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 นี้ เป็นวันบวรของชาวราชธานีอโศก ในวันนี้มีกิจกรรมที่ชาวชุมชนและนักเรียนสัมมาสิกขาจะได้ร่วมทำกิจกรรม มีอยู่ 4 ที่ครับ จุดแรก มีนิสิตวนบกลุ่ม 4 และกลุ่ม 5 ปลูกถั่วเขียว โรยแกลบดิบ ใส่ปุ๋ย และคลุมฟางที่บริเวณนาลานกราบ จุดที่ 2 นิสิตวนบกลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 และกลุ่ม 7 ไปที่แปลงผักริมมูล ไปช่วยกันปลูกฟักทอง ปลูกพริก เพื่อเตรียมไว้สำหรับเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารช่วงงานประจำปีที่จะมาจัดที่บ้านราชอีกหลายงาน จุดที่ 3 มีนิสิตวนบกลุ่ม 6 ไปที่ร้านพิสูจน์จิตอาสา เตรียมจัดของติดบาร์โค้ดสินค้า เพื่อจัดเตรียมจำหน่ายให้กับประชาชนที่จะมาซื้อของ จุดที่ 4 นักเรียนสัมมาสิกขาและนักศึกษาอาชีวะทุกคน ปลอกว่านหางจระเข้ที่โรงแชมพู เพื่อที่จะนำมาทำผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่น แชมพู เจลว่านหาง และอื่นๆครับ
ข่าว การสร้างถนนคอนกรีตช่วงถนนตรงแก่ง ได้เริ่มทำถนนคอนกรีตวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2562 เริ่มสร้างจากสี่แยกหลังองค์พระพุทโธ ทางถนนตรงแก่งยาวไปจนถึงแก่งไทบ้าน มีความยาวขนาด 250 เมตร ความกว้างขนาด 6 เมตร ถนนคอนกรีตมีความหนา 15 เซนติเมตร ตอนนี้ทำได้ครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งที่เหลือจะทำในวันจันทร์ที่ 14 ที่จะถึงนี้ คาดว่าถนนคอนกรีตช่วงของถนนแก่งไทบ้าน จะเสร็จอย่างช้าในวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2562 นี้ครับ
ข่าวกิจนิมนต์หมู่บ้านเกษตรอินทรีย์หนองเม็ก เมื่อวันจันทร์ที่ 7 เดือนมกราคม พ.ศ. 2562 เวลา 15:00 น. ท่านสมณะฟ้าไทยสมชาติโก และท่านสมณะสุบุญ ได้เดินทางไปกิจนิมนต์หมู่บ้านเกษตรอินทรีย์เมืองธรรมเกษตรบ้านหนองเม็ก ตำบลคึมใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อประชุมกลุ่มญาติธรรมผู้ปลูกผักอินทรีย์ ไปถึงศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ภูตะวันออร์แกนิกฟาร์ม แม่แตนหรือแม่สัมปาสุวไกและญาติธรรมได้พานำชมแปลงผักเกษตรอินทรีย์ของสมาชิกบางส่วน จากนั้นในช่วงเย็น เวลา 18:00 น. ถึงเวลา 20:00 น. ได้ประชุมพบปะพูดคุยสนทนาธรรม ได้มีญาติธรรมอาจารย์ไม้หอมบุญสุภาพ พ่อใหญ่พุทธาพานาสี ญาติธรรมอำนาจเจริญที่ห่างหายไป ได้มาฟังธรรมร่วมสนทนาธรรมด้วย รุ่งเช้าวันที่ 8 เดือนมกราคม พ.ศ. 2562 ในเวลาประมาณ 6:30 น. ได้ประชุมคนงานภูตะวันออร์แกนิกฟาร์ม มาเป็นลูกจ้างประจำในฟาร์มของคุณป้อม สมาชิกรื่นเริงในธรรมดี ท่านสมณะย้ำให้เห็นความสำคัญของศีลข้อหนึ่ง การกินทำให้ชีวิตปลอดภัย ท่านได้แสดงธรรมก่อนฉัน มีญาติธรรมอำนาจเจริญที่อยู่ใกล้เคียงได้มาสนทนาธรรมด้วย และรับประทานอาหารร่วมกัน จากนั้นก็เดินทางกลับในเวลา 11:00 น.
มีข่าวดีมาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับแฟนรายการของบุญนิยมทีวีวันนี้เวลาเที่ยงวันจะได้ติดตามบรรยากาศการถ่ายทอดสดงานวันเด็กที่บ้านราชเมืองเรือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะและส่งข่าวถึงท่านใดที่กำลังติดตามรายการบอกเล่าข่าวอโศกอยู่ในขณะนี้นะคะก็เชิญพาลูกๆหลานๆไปร่วมงานวันเด็กที่บ้านราชเมืองเรือได้เลยนะคะมีของขวัญให้เด็กๆมีอาหารให้ทานฟรีแล้วก็มีน้ำตกหลายแห่งให้เด็กๆได้ร่วมเล่นร่วมสนุกกันด้วยล่ะค่ะสำหรับกิจกรรมวันเด็กที่บวรสันติอโศกนั้นจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 20 มกราคม 2562 วันนี้ทีมงานรายการบอกเล่าข่าวอโศกทุกคนขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีที่มีศีลเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ